เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองขอสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ สถานการณ์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ฐานกัมพูชาได้โจมตีฝ่ายเราอย่างหนัก การสู้รบขยายวงกว้างและมีความรุนแรงด้วยจรวดหลายลำกล้องหรือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้งกระสุนจรวด ห้าพัน นัดโดรนพีชีพจำนวน สามสิบสาม พื้นที่ใส่ฐานและที่มั่นของฝ่ายเราในหลายแนวรบโดยเฉพาะพื้นที่ช่องอานม้าช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเถียงตามมอกจังหวัดศรีสะเกษและช่องคนาปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายเราได้ตอบโต้ด้วยอาวุธอย่างได้สัดส่วนปัจจุบันยังมีสถานการณ์อยู่ตลอดแนวการวางกำลัง ผลการปะทะกันอย่างหนักตลอดห้วงเวลาที่ผ่านมาฝ่ายเราได้สูญเสียนักรบกล้าเพื่อพิทักษ์ชาติไปจำนวนสี่นายบาดเจ็บหกสิบแปดนายฝ่ายกัมพูชาเสียชีวิตหกสิบเอ็ดนายบาดเจ็บยังประเมินไม่ได้กองทัพภาคที่สองให้ความเชื่อมั่นว่าจะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อความมั่นคงปลอดภัยและรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลัง